เอาหยุดก่อน ไปไหนกัน ไปไหนกัน
ไป ทำงานเป็นกรรมกร จากรองเท้าค่ะ
มาทางไหนกันเนี่ยออกมาทางไหน
มันเดี๋ยวก็มันมาโลทางไหนทางไหน
มามามาออกมานี่ อยู่กัมพูชามีงานทำไหม
ไปมีงานทำค่ะ
จุดประสงค์เข้ามาในประเทศไทยเนี่ยเข้ามาทำอะไร
ทำเป็นลูกจ้าง
แล้วเราเคยเราเคย ทำงานในประเทศไทยไหม
เคยเคยมาทำค่ะ
เข้ามานี่ได้เสียเงินเข้ามาไหม
ไม่ได้เสียค่ะ
คิดยังไงเข้ามาทำงานในประเทศไทย
ก็มาหาเงินเลี้ยงลูกเลี้ยง เอ่อคนแม่ ทำเป็นลูกลูกจ้าง
ที่กลับไปอ่ะไหนว่ารัฐบาลกัมพูชามีงานรองรับ
ไม่มีค่ะ
อยู่ตรงไหน อ๋อ แล้วจุดประสงค์ที่เข้ามาประเทศไทยเนี่ยเข้ามาทำอะไร
มาทำเป็นลูกน้อง เอ่อขัดรองเท้าค่ะ
หางานทำ
งานทำมา มาหางานทำ
แล้วเราเคยทำงานที่ประเทศไทยไหม
เคยมาทำลงเอ่องานโรงเกลือนี่อย่างเดียว
อ๋อ ไหนว่ากลับไปประเทศกัมพูชารัฐบาลมีงานรองรับ มีงานรองรับไหมที่ประเทศกัมพูชา
บางทีก็มีบางทีก็ไม่มี